สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สำหรับสามฮานอยวันนี้ก็พบกันเป็นวันสุดท้ายเนาะเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับ รอบสุดท้ายสามฮานอยจะเป็นเช่นไรเมื่อวานฮานอยพิเศษสองเด้งบนล่างนะครับ สองเด้งบนล่างเจาะไม่มา และเรื่องของเรื่องคือตอนเนี้ย ฮานอยพิเศษเป็นฮานอยที่ สุ่มเสี่ยงจะเบิ้ลจะตองมากครับเพราะมันเลขซ้ำๆเดิมๆอย่างน้อยไม่เบิ้ลก็ตองอย่างน้อยไม่เบิ้ลก็ตองครับ โอ้โห ซ้ำๆเดิมๆมากเลย สองหกหนึ่งหกแล้ววันนี้มันชนหนึ่งหกสองหกด้วยผมไม่หลบหรอก <laughs> นี่เด่นสุดหกครับ วิ่งบนล่างหกหน้ามีหน้าโดนหน้ามาอีกครับ เนาะ หนึ่งหกครับมาแล้วมาอีกได้ครับ สองหกครับจะมารอบที่สามไหมไม่รู้ครับไม่ยอมตัดด้วยเอาด้วยครับเอาด้วย ถ้าเบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเบิ้ลหกหกสองสองนะครับ นะถ้ากรณีเบิ้ลถ้าเบิ้ล หน้ามันหน้าเบิ้ลมันเลขซ้ำๆเดิมๆอยู่นี่เนี่ย ครับ แปดหกครับ หนึ่งสอง ก็ห้าศูนย์ สามแปดครับ ร้อยมาสองครับร้อยมาสอง ถ้าเบิ้ลก็น่าจะหกหกสองสองนะผมว่าน่าจะในน่าจะแนวนี้ครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับชอบตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ ไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อๆไปหรือฮานอยต่อๆไปแล้วกันครับสวัสดีครับผมรวยๆทุกท่านครับ เจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับ